นี่ตัวนี้ไซส์ใหญ่อยู่ นี่ครับ ปลากระมังตัวสุดท้ายนะฮะครับก็กราบสวัสดีนะครับนานาเพื่อนๆสายตกทุกท่านครับพบกันอีกแล้วครับกับเราครับ GT Fishing Thailand นะสายตกแบบ โง่โง่ ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ผม มาหมายใหม่ฮะ มาหาหมายใหม่ๆสำหรับตัวผมเองนะฮะวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดหมายใหม่สำหรับผมนะ
Okay.
ก็วันนี้ผมอยู่ คลองระพีพัฒน์นะฮะ อยู่ คลองระพีพัฒน์แยกตกนะครับที่ผมมานะวันนี้ ก็ หมายก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งว่า เป็นยังไงบ้างฮะกับหมายนี้ ก็สำหรับวันนี้ ผมมานี่โดนฝนแต่เช้าเลยนะ ฝนเพิ่งจะหยุดตกไปนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันฮะว่า กับ วันนี้แบบเนี่ยอากาศอึมครึมอึมครึมแบบนี้นะฮะแล้วก็ฝนเพิ่งจะหยุดตกไปฮะ ก็ วันนี้ผมจะมีแต้มมีตัวบ้างไหมกับหมายนี้นะฮะก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันนะฮะ แต่ตอนนี้ผมก็ได้ลงเบ็ดไปหมดแล้วนะฮะสี่คันนะฮะก็เป็นตะกร้อหน้าดินหมดเลย4คันนะฮะ เดี๋ยว จะลองมาดูอีกทีนึงถ้ามันเงียบๆอาจจะลองลงหลิวดูแต่ไม่รู้ว่า จะลงได้ไหมเพราะน้ำมันแรงนะฮะก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันฮะ ว่า วันนี้ผมจะได้แต้มได้ตัวบ้างไหมนะ โอเค ก็แต่ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนะฮะก็ฝากนะเพื่อนๆนะกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยฮะกดติดตามให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพราะว่าผมมีคลิปใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะฮะอัปโหลดลงเรื่อยๆฮะจะได้รับชมก่อนใครนะฮะโอเคเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันฮะว่าวันนี้จะมีแต้มมีตัวบ้างไหมกับหมายนี้กับวันแบบเนี้ย ปกติก็แห้วนะไม่รู้วันนี้จะเป็นไงบ้างโอเคครับไปลุ้นกัน นี่ก็เป็นบรรยากาศหมายของเรานะฮะ ร่มรื่นฮะอยู่ใต้ต้นมะขามเทศนะ แต่ก็ขยะมีพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวถ้าผมเก็บได้ผมก็จะเก็บไปนะฮะ มีอยู่ พอสมควรไม่ได้เยอะมากฮะแต่ก็มีอยู่ มันเป็นหมายที่ดีนะฮะถ้าเก็บขยะได้ก็เก็บได้ดีกว่าครับ โอเคครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมกัน ครับผมก็สำหรับวันนี้นะฮะเหยื่อที่ผมนำมาตกนะฮะก็นี่เลยครับ สูตร2รสดี ของน้าต้นลำลูกกานะฮะ ที่ได้รับการสนับสนุนมาจากน้าป๋อมแปมอีกทีนึงนะฮะที่ว่า ร่วมสนุกเล่นเกมกับน้าต้นนะฮะแล้วก็ได้ของรางวัลมาฮะน้าป๋อมก็ อุตส่าห์โอนถ่าย เหยื่อมาให้ผมอีกทีนึงฮะเพื่อสนับสนุนช่องก็ขอขอบคุณน้าป๋อมแปมด้วยนะฮะ นี่นะฮะผมบอกแล้วนะน้าป๋อมแปมผู้สนับสนุนเรากับเหยื่อสูตร2รสดีนะก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะฮะว่า กับหมายนี้สูตร2รสดี จะทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับผม มาแล้วครับปลาหมานครับ ตะโกกน้อยครับตะโกกน้อยมาแล้วปลาหมานเรา ได้ตัวแน่นอนครับวันนี้ไม่แห้วแน่นอนครับ มาอีกตัวนึงแล้วครับ ตัวนี้เป็นปลาสร้อยครับปลาสร้อย น่าจะหมานอยู่นะวันนี้ มาอีกหนึ่งแต้มครับอันนี้เป็นปลาขยงนะฮะ นี่ขยงครับผม มาอีกแต้มแล้วครับขยงครับ กินไส้เดือนนะผมเกี่ยวไส้เดือนลงไปด้วยกินลึกทุกตัวเลย มาอีกหนึ่งแต้มครับ กำลังทำรีโมทกล้องอยู่เลย วันนี้งานปลาแขยงนะฮะ ก็จะมาหายี่สกคลองระพีพัฒน์ เห็นน้าตกได้กันนะ ไม่รู้ว่า จะมีตัวหลงเหลือมาให้ผมบ้างหรือเปล่านะ ก็หวังว่า วันนี้เราจะได้ยี่สกกลับบ้านนะฮะ ตั้งใจจะ เอาสุดสองรถดีของน้าต้นมาหายี่สกเลยนะ แต่ตอนนี้เกี่ยวไส้เดือนพ่วงท้ายไปนี่มีแต่ปลาแขยงเลยนะ แต่เกี่ยวไปคันเดียวฮะคันซ้ายสุดเนี่ย ก็กินอยู่คันเดียวเหมือนกัน เอาแล้ว โอ้โห ไม่ทันครับไม่ทันนะทันไหม โอ้ทันอยู่ทันอยู่ อ้าวมาแล้วปลาใหม่เรา กำมังครับกำมัง <laughs> มาแล้วกำมังกำมังเริ่มมาแล้วนะโอเคหมานครับลุยต่อ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 10:20 แล้วฮะผมมาลงเบ็ดได้เริ่มลงเบ็ดก็ประมาณ 8 โมง 8:30 8:40 โดยประมาณนะ ก็ได้มา 4-5 แต้มแล้ว ก็ สำหรับผมว่า ชั่วโมงกว่าๆ2 ชั่วโมงนี่ก็ถือว่าเยอะเลยนะ ก็เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อฮะว่าจะเป็นไงมั่งก็ดูอากาศนะฮะดูฟ้าไม่รู้ว่าน้าจะเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองปรับขึ้นดูนะ ดูครับ ฟ้าหม่นๆนะ เมฆแน่นๆเลยวันนี้ ก็เมื่อเช้าก็ตกไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็ตอนที่นั่งตกก็ปล่อยๆลงมาอีกฮะ เขาไม่รู้ว่า ปลาจะกินดีไหมกับวันนี้นะฮะก็เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อฮะก็เดี๋ยวไปลุ้นกัน ก็สำหรับหมายนี้นะฮะก็มีขยะอยู่พอสมควรนะฮะเดี๋ยวผมจะ เก็บไปบ้างแล้วกันเนาะ มันก็ไม่ได้มีเยอะหรอกฮะ จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีเยอะนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเก็บ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเผาได้หรือว่าจะเก็บกลับนะฮะ ก็ฝากน้าๆด้วยฮะก็ หมายดีๆอย่าทำพัง วันหลังจะได้มีตกนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเก็บก่อนขยะ ฝากดู เบ็ดผมด้วย
One hour later.
อันนี้ก็ประมาณหนึ่งเลยนะฮะ นี่ก็คือยังไม่หมดนะ หมดแดง ประมาณนึงอันนี้คือยังไม่หมดนะ แต่คงไม่เผาหรอกครับเพราะว่ามันชื้นก็เดี๋ยวจะเก็บกลับไปนะฮะ ก็ฝากน้าๆด้วยฮะหมายดีๆฮะ อย่าทำให้เสียนะครับ จะได้มีที่ไว้ตกปลากันนะครับ โอเคครับฝากด้วยครับเรื่องขยะนะฮะ โอ้เงียบพักใหญ่เลยฮะขนาดเก็บขยะแล้ว ขนาดวนไปเก็บขยะแล้วก็ยังเงียบอยู่เลย เมื่อกี้ก็ คันทางซ้ายนะฮะ ซ้ายสุดเลย <laughs> มันหลุดอยู่ข้างหน้าเนี่ย มันหลุดแค่อยู่ตรงข้างหน้านี่เลยนะ โอ้เสียดาย เป็นกระมังนะฮะเป็นกระมังหลุดไป แต้มยิ่งน้อยๆอยู่นะ ยังอุตส่าห์จะหลุดอีก <laughs> สายตกแบบโง่ๆครับ อากาศอบอ้าวมากเลยครับ ไม่ได้เห็นช็อตกินช็อตวัดนะวิ่งลงมาจากข้างบน <laughs> กว่าจะกดรีโมท มาอีกหนึ่งแต้มครับผม มาอีกหนึ่งตัวครับ <laughs> เก็บเบ็ดได้นะตัวนี้ กินตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ยดีนะกินขอบปาก เฮ้ยขยับไซส์มาแล้วครับนี่ แต่เมื่อกี้ โมเดลเวอร์อยู่นะไม่แน่ใจว่าปลากินหรือเปล่าเลยไม่ได้ถ่ายช็อตวัดนะฮะ ไม่ทันช็อตวัดสักทีแต่นี่ตัวนี้ไซส์ใหญ่อยู่ มาอีกแล้วครับงานแขยง <laughs> ไส้เดือนใช้ได้นะฮะหมายนี้ถ้าใครต้องการปลาแขยงมาเลยฮะ ต้มยำ มาอีกแล้วครับกระมังน้อย <laughs> ไซส์ก็ไม่ค่อยใหญ่นะฮะที่นี่ จะมีตะเพียนก็ได้ตะเพียนมีไซส์หน่อยอย่างน้อยก็มีแต้มนะฮะ ได้อยู่ได้อยู่ วันนี้มีต้มยำปลาขยงแน่นอนครับ <laughs> ไส้เดือนนี่ผมกินดีนะหมายนี้ถ้าใครชอบปลาขยงนะไส้เดือนกินดีมากครับ โอ้โห เป็นไงครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับตะเพียนครับ เห็นกินอยู่นะแต่ไม่มีกระดิ่งกินเบาๆอะ โอ้โห กินอย่างแรง <laughs> ตัวแค่เนี้ย ไม่ได้กินไส้เดือนด้วยนะ <laughs> เก็บไว้นับแต้มก่อนครับ เพราะยังไงมีต้มยำอยู่แล้ววันนี้ตัวเล็กตัวใหญ่ต้มยำหมด จับขยงต้องระวังนะ นี่ยัง โอ้โหปิวมาเลย ปลาสร้อยอยู่แล้วครับ เข้าข้างมาเลยนะ นับหนึ่งครับ ดูแววแล้วถ้าจะไม่รอดนะน่าจะใกล้ได้เวลากลับแล้ว เดี๋ยวคงจะตีได้ไม้สองไม้นะหวังว่าอย่างนั้นนะแต่เพราะตอนนี้รอบตัวผมนี่ฟ้ามืดตึ๊บเลย แล้วฟ้ามืดตึ๊บเลยนะ ดีลงของไม่ค่อยเยอะ เอาลุ้นกันต่อครับยังพอได้ตกอยู่ฮะ น่าจะเก็บของทันอยู่นะ ฝนเริ่มตกแรงนะฮะไม่รู้ว่าจะรอดเปล่า ไม่รู้ว่าจะเป็นการตกไล่หรือเปล่า แต่ดีหน่อยว่าที่เราอยู่มัน ร่มไม้ค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็น่ายังพอตกได้อยู่ เดี๋ยวตกกันต่ออีก เรายังไม่ยอม ใช่ไหม นี่แหละคือรสชาติของชีวิตครับตกปลาก็ต้องเจอฝนบ้าง แต่ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะ ช่วงนี้โรคเยอะด้วยนะ ป่วยเปื่อยมาไม่คุ้มนะ ไปโรงพยาบาลก็ยากรักษาก็ยาก ตอนนี้ ฝนลงแรงแล้วครับ ปลาก็เหมือนจะกินด้วยครับ โอ้โหกำลังไซส์สวย สวยเลยกินตอนฝนตกพอดีแต่กำลังจะเอาเหยื่อใหม่มาลองอยู่พอดีเลยนะ เนี่ยนี่ก็ได้กำลังไซส์สวยถือว่าสุดยอดแล้วครับนี่ กล้องจะเปียกไหมล่ะ จังหวะปิดกล้องพอดีเลย มาอีกแต้มแล้วกำลังเริ่มมาแล้วนี่ โอ้โห <laughs> ดีดเต็มหน้าเลย กำลังเริ่มมาแล้ว ไซกำลังกินเลยฮะ มาอีกแล้วครับขยงครับ เที่ยวนี้ขยงกินเม็ดโฟมนะฮะไม่ได้กินแต่ไส้เดือนนะฮะขยงเม็ดโฟมก็กินนะฮะ จับระวังนะฮะ อันนี้ โหหลุดตรงเนี้ย เบามาเลย หลุดอีก โอ้โห ไม่รู้กินอะไรฮะผมเกี่ยวไอ้ อะไร มันหมู ตกใจมันหมูของ ปินป๊อกนะฮะ ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันกินอะไรถ้ากินมันหมูก็อย่างว่านะเกี่ยวไม่ค่อยดีด้วย มาอีกแล้วครับตะโกกน้อยฮะ <laughs> ตัวเล็กจัดเลยตะโกกดูเลย ตอนแรกขึ้นมาที่แรกนึกว่าปลาขยงนะยาวมาเชียว ครับตอนนี้ก็ บ่ายโมงครึ่ง แล้วนะ ก็ เดี๋ยวนั่งตกอีกสัก นิดนึงอ่ะเหยื่อใกล้หมดแล้วล่ะน่าจะพอๆกันอ่ะครึ่งชั่วโมง บ่ายสอง พอดีน่าจะประมาณนี้ ช่วงหลังนี่ผมไม่ได้เกี่ยวไส้เดือนแล้วนะ ปลาขยงเยอะแล้ว ไม่อยากได้ปลาขยงอะอยากได้ปลาอื่นบ้างอะ แต่ถ้าหมายนี้นะถ้าใครจะมาเอาปลาขยงก็ผมว่า เอาไส้เดือนมาเนี่ยได้ตัวแน่นอน กินทุกไม้เลยอ่ะ ก็ขนาดเม็ดโฟมยังกินอ่ะเอาเนี่ยอย่างเงี้ยดีกว่า เพราะนั้นไส้เดือนไม่เหลือตัวเล็กๆหน่อย พอดีคำนะเพราะว่าไม่นั้นถ้าเราเกี่ยวเยอะ มันมา ตอดไอ้ตรงที่มันไม่โดนตัวเบ็ดก็เสียเหยื่อเปล่าเกี่ยวพอดีตัวเลย กินแน่นอน ก็เดี๋ยวไปดูกันต่อฮะว่า กับเวลาที่เหลือผมจะพอได้ลุ้นไหม อยากได้ปลาที่มันขยับไซส์หน่อยนะนี่ไงนี่ไง ทันไหม ยังอยู่นะฮะ แต่ไม่รู้ปลาอะไรตีแรงจังเลย กระมังไซส์สวยขยับไซส์ นี่ กินนี่ฮะไอ อะไรนะ ไอ เนี่ยไอ เรียกไม่ถูกของปิ้นป๊อกอะ หนังหมูเหรอ หนังหมูของปิ้นป๊อก แต่อยากได้ใหญ่กว่านี้นะอยากได้ใหญ่กว่านี้นี่ก็ใหญ่แล้วแต่ขอใหญ่กว่านี้หน่อย โทรศัพท์โยนทิ้งเลย ปลาสร้อย ถึงว่าเอ็นมันไอ้นั่น เกี่ยวหลังไว้เฉยเลยครับ แต่หมายธรรมชาตินะ ไม่มีคำว่า โกงนะฮะ <laughs> ก็โกงกันแหละ ตัวใหญ่ปลาสร้อยตัวใหญ่เก็บ ครับนี่ก็จะเป็น3ไม้สุดท้ายแล้วนะ3คันสุดท้ายแล้วไม้สุดท้ายว่างั้นเนี่ย ก็ยังไม่เจอ ปลาที่เราตามหาเลยฮะ จริงๆก็ไม่ได้หวังว่าเป็นปลาอะไรฮะแต่ พอจะรู้ว่าที่นี่มันพอมียี่สกนะ ก็อยากจะลุ้นว่ามันจะได้ตัวบ้างไหม เพราะว่าถ้าไปคลองรังสิตคลองเปรมก็คงจะเป็นปลานิลปลาตะเพียนนะ ก็เลย ลองมานี่ดูนะ แต่ก็ยังไม่เจอก็มาลุ้นกันไม้สุดท้ายว่าจะเป็นไงบ้าง ครับผม กับเวลาที่เหลือ โอ้โห ปลาขยงอีกแล้วครับ นี่ไซส์ใหญ่เลยนะปลาขยงไซส์นี้ถือว่าใหญ่แล้วนะฮะเพราะว่าปลาขยงก็โตเต็มวัยก็ประมาณนี้ฮะ มันไม่ใหญ่มากปลาขยง ชูชีปลาขยง ครับผมสำหรับตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาสิ้นสุดของคลิปนี้แล้วนะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองกว่าๆแล้วก็อย่างที่บอกไว้ฮะก็วันนี้ก็จะกลับไว้ประมาณบ่ายสองกว่านะครับฝนก็เริ่มตกแรงแล้วนะฮะโอ้ยตอนนี้ปลากิน โอ้ยปลาอะไรกินครับเนี่ย ติดหญ้าตรงนี้ กระมังครับ กินตอนปิดคลิปเลยฮะถ้างั้นก็ปิดคลิปทั้งตัวนี้เลยนะฮะ ก็ เนี่ยฮะกับหมายนี้ฮะมีปลากระมังแน่นอนฮะแล้วก็มีปลาอีกหลากหลายนะฮะก็ลองมาดูกันนะฮะ ก็ เดี๋ยวรีบปิดเลยก็นั้นเดี๋ยวน้องจะตายก็ก่อนครับผม ก็ นี่ครับ ปลากระมังตัวสุดท้ายนะฮะ ก็ถ้าชอบใจคลิปนี้ฮะก็ฝากนะเพื่อนๆฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยฮะ ปิดคลิปด้วยปลาตัวนี้เลยนะ สวยเลย ครับตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาสิ้นสุดของคลิปนี้แล้วนะฮะ ก็ถ้าชอบใจคลิปนี้ฮะก็ฝากนะเพื่อนๆนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะฮะเรายังมีคลิปอัปโหลดอยู่เรื่อยๆฮะตอนนี้ฝนมันก็เริ่มโปรยปลายไล่ผมแล้วก็คงจะต้องรีบกลับแล้วฮะก็เป็นเวลาบ่าย 2 โมงกว่าตามที่บอกไว้นะครับก็ประมาณนี้ฮะ ก็ เดี๋ยวอีก2คันนี้ก็เดี๋ยวพอเราปิดคลิปเสร็จเดี๋ยวก็คงจะเก็บขึ้นเลยคงไม่รอแล้วล่ะ โอเคครับก็ ถ้ายังไง ก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะฮะแล้วไว้เจอกัน คลิปหน้าครับผมครับไปดูปลารวมวันนี้กันครับวันนี้ขออนุญาตเอากลับหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่นะฮะไม่คัดนะฮะ ปล่อยมาเยอะแล้วก็ขอเอากลับเลยฮะวันนี้ นี่ครับ อันนี้ก็คือแต้มของเราฮะ ไม่มากไม่มายฮะแต่ก็พอได้อยู่นี่ สวยๆฮะก็10 กว่าแต้มฮะ สวยอยู่ เห็นไหมเอ่ย นี่แหวกให้ดู ได้อยู่ครับสุดยอดครับคลิปนี้ ฝนไล่แล้วต้องไปแล้วครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม เรียบร้อยเลย <laughs> ดีนะผมเหลือของไม่ค่อยเยอะ เก็บของทันนะฮะ ตัวเปียกนิดหน่อย แต่ดีวันนี้เอารถใหญ่มานะฮะ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม